สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำแพนเค้กหน้าตาน่ารักน่ากิน มั้งแบบนี้กันนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงกับอีก สองช้อนชา ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะจ๊ะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ถ้วยตวงช้อนตวงป้าใช้ของไดโซะนะคะ ผงฟู หนึ่งช้อนชาครึ่ง คนส่วนผสมให้กระจายตัวเข้าด้วยกัน ทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะ นมสด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้นมกล่องได้ นมขวดได้ นมโรงเรียนได้ ไข่ไก่ หนึ่งฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะจ๊ะ ตีตีให้แตกนิดหน่อยแล้วเทลงไป ไม่มีไข่ไก่เบอร์สอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์อื่นที่เล็กหรือใหญ่กว่านี้เล็กน้อยได้ค่ะ กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา เกลือ เศษ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะคะ ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาเลยค่ะ ใช้เป็นเนยละลายแทนน้ำมันพืชก็ได้นะ คนคนคนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วหยุดมือเลยนะคะ อย่าคนนานเกินไป เทแป้งที่ได้ลงขวดซอส หรือขวดบีบแบบนี้ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตอนทอดใช้ช้อนตักแป้งหยอดลงบนกระทะได้ พักแป้งทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงไม่ต้องแช่เย็นนะคะ จากนั้นนำน้ำมันพืชทาที่กระทะบางๆ แล้วตั้งไฟให้พอร้อน รอยกลมๆนั่นคือไม่ใช่อะไรป้าทำกระทะไหม้เมื่อกี้ค่ะ เออ จะบอกทำไม พอกระทะร้อนอย่าร้อนจัดนะ ก็ทำการหยอดแป้งลงไปเล็กใหญ่ตามชอบเลยจ้า ใช้ไฟอ่อนๆในการทอด รอจนกระทั่งมีฟองกระจายตัวอยู่ทั่วแผ่นแป้งแพนเค้กของเรา บางคนอาจจะเอาไส้ที่ต้องการใส่ลงไปแล้วค่อยพับแผ่นแป้งแพนเค้กนะคะ แต่ว่าบางครั้งป้าทำแบบนั้นแล้วป้าเจอว่าแป้งบางส่วนไม่สุก ป้าก็เลยจะรอจนกระทั่งฟองปุดทั่วแผ่นแป้งแบบนี้ แล้วป้าก็จะทำการพลิกกลับด้านแพนเค้กค่ะ แค่แป๊บเดียวนะคะ พลิกแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าทอดนานเกินไปเดี๋ยวมันจะพับแล้วแตก จากนั้นกะดูนะคะว่าแป้งอีกหนึ่งฝั่งสุกแล้วก็พลิกกลับด้านแล้วก็พับแบบนี้ เสร็จแล้วจ้า ถ้ามั่นใจว่าแป้งสุกดีแล้วจะไม่พลิกกลับด้านก็ได้ค่ะ พับเลยก็ได้นะ การใส่ไส้ทีหลังมีข้อดีอยู่อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือว่าเตรียมแป้งไว้ก่อนได้ แล้วพอลูกค้ามาค่อยให้ลูกค้าเลือกไส้แล้วก็ค่อยใส่ไส้ตามที่ลูกค้าต้องการ เพราะบางครั้งเราทำเตรียมไว้ ไส้ที่เตรียมไว้อาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ได้นะคะ ในการทอดป้าอยากจะบอกว่าความแรงของเตาความร้อนของกระทะสำคัญนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทอดออกมาแล้วแป้งเนียนสวยบางครั้งก็เป็นด่างๆเป็นตะปุ่มตะป่ำทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การคุมไฟการคุมความร้อนของเราเลยค่ะ ตัวป้าเองทำบางทีก็สวยบางทีก็ไม่สวยเช่นกันจ้า อย่างล็อตนี้ป้าทอดไม่สวยเห็นไหมคะ สีด่างๆไม่สม่ำเสมอแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ ในการทอดแนะนำให้ใช้เป็นกระทะเคลือบหรือกระทะเทฟลอนนะคะ กระทะที่ป้าใช้อยู่นี้ใช้ดีมากขอแนะนำเลยค่ะ Shopee มีขายเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์จ้า แป้งหนึ่งสูตรจะทำแพนเค้กแบบนี้ได้ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ชิ้นนะคะ ขึ้นกับการบีบแป้งของเรา หลังจากทอดแป้งแพนเค้กเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ไส้กันจ้า ดูสิเห็นไหมป้าทำเองแป้งก็ยังด่างๆไม่ค่อยสวยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวชิ้นแรกป้าจะใส่เป็นมินิค็อกเทล มินิค็อกเทลอันนี้ป้าได้มาจากเซเว่นนะคะ บีบซอส มายองเนสลงไปตามชอบเลยค่ะ ป้าใช้ซอสมะเขือเทศของโรซ่า ส่วนมายองเนสป้าใช้ของเบสฟู้ดค่ะ ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วป้าจะตกแต่งเพิ่มสีสันซะหน่อยด้วยต้นหอม ใครไม่ชอบข้ามไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นออริกาโนแทนก็ได้จ้า ชิ้นนี้ป้าใช้เป็นปูอัดค่ะ ปูอัดป้าใช้ของเบนโตะนะ ซื้อมาจากตลาดสดแถวบ้าน แพ็คหนึ่งวันนี้ได้มา แปดสิบ บาทค่ะ มี สี่สิบ ชิ้น โรยซอส โรยผักเหมือนเดิม ชิ้นถัดมาเป็นไส้กรอกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าป้าลดต้นทุน ด้วยการนำเจ้าไส้กรอกยาวตัวนี้นะคะ ผ่าแบ่งครึ่งตามยาว แล้วตัดแบ่งอีกครึ่งหนึ่งตามขวางค่ะ เท่ากับว่าไส้กรอกหนึ่งแท่งแบ่งได้สี่ชิ้น ไส้กรอกตัวนี้ตามตลาดสดมีขายนะคะ แพ็คหนึ่งที่ป้าซื้อมาเนี่ย ยี่สิบสอง ชิ้น หกสิบห้า บาท ทำเป็นไส้หวานก็ได้นะคะ จะใช้เป็นนูเทลล่า เป็นช็อกโกแลต เป็นอะไรใดๆได้หมดเลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ป้าใช้ตัวนี้ค่ะ ฟิลลิ่งเหมือนเดิม เพราะว่าราคาถูก หนึ่งถุง อย่างเช่น เบสฟู้ด เนี่ย เก้าร้อย กรัม ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทค่ะ หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป หรือว่าแมคโครก็มีขายจ้า ทำแล้วเก็บได้นานไหมคะป้าก็ต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่นานค่ะ ทำแล้วควรจะกินให้หมดในวันเดียวนั่นแหละค่ะ อย่าเก็บข้ามวันข้ามคืนเลยเนาะ แล้วแป้งที่ยังไม่ได้ทอดถ้ามันเหลือเก็บไว้ใช้วันหลังได้ไหมคะป้า ป้าทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้หนึ่งคืนนะคะ ใส่ถุงรัดยางให้เรียบร้อย ก่อนใช้งานนำออกมาตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายเย็นแล้วค่อยเอาไปทอด ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่านานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้จ้า ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งแพนเค้ก แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามบาทหกสิบห้าสตางค์ น้ำตาลทราย หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ไข่ไก่ สามบาทห้าสิบสตางค์ อันนี้เป็นราคาไข่ไก่เบอร์สองแบบยกแผง นมสด เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ น้ำมันพืช หนึ่งบาท ผงฟูตีไปว่า หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ กลิ่นวานิลา หนึ่งบาท รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับ หนึ่งสูตรนะคะ สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ชิ้น สมมุติว่าทำได้ ยี่สิบหก ชิ้น ต้นทุนค่าแป้งแพนเค้กเปล่าๆ หนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นในกรณีที่ใช้ไส้ต่างๆกันนะคะ เริ่มต้นที่ตัวไส้ filling ค่ะ แป้งแพนเค้กเปล่าๆ เมื่อกี้คิดไปแล้วเนาะ แผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ filling ประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทากระทะก่อนทอดแป้งแพนเค้กตีไปว่า ยี่สิบ สตางค์ รวม หนึ่งบาท ยี่สิบสอง สตางค์ต่อชิ้นสำหรับไส้ filling นะจ๊ะ ต่อที่ไส้มินิค็อกเทลค่ะ มินิค็อกเทลป้าซื้อมาถุงหนึ่งเนี่ย สี่สิบสอง บาท นับได้ ยี่สิบสอง ชิ้น ก็ตกอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ แป้งเปล่า เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ มินิค็อกเทล หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทากระทะ ยี่สิบ สตางค์ ซอส มายองเนส ต้นหอม ยี่สิบห้า สตางค์ รวมกันได้ สามบาทสิบสาม สตางค์ค่ะ ถ้าลองลดต้นทุนใช้เป็นไส้กรอกแท่งยาวแล้วตัดแบ่งนะคะ หนึ่งแท่งถ้าตัดแบ่งสี่เนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบแพนเค้กไส้ไส้กรอกที่ตัดแบ่งมาจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อชิ้น ส่วนที่เป็นไส้ปูอัดนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ต่อชิ้นค่ะ ปูอัดหนึ่งแท่งป้าตัดแบ่งเป็นสามท่อนนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมพวกค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ถ้าจะทำขายขายกี่บาทดีคะป้า อืม อันนี้นะคะ ป้าแนะนำว่าให้ดูไส้ของตัวเองนะว่าใช้แบบไหนราคาเท่าไหร่ ดูคิดต้นทุนทั้งหมดให้ดีๆ บวกกำไรที่พอใจแล้วค่อยตั้งเป็นราคาขายนะจ๊ะ อย่าลืมบวกพวกค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟให้ดีๆนะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ